ตอนที่สามสิบเจ็ด เสียงลมกันโชกพัดแรงพาเอาใบไม้ปลิวว่อนท้องฟ้าถูกเมฆดำบดบังจนแทบไม่เหลือแสงสว่างธาตุทั้งสี่ในร่างของผู้สืบทอดเริ่มสั่นสะเทือนอย่างควบคุมได้ยากราวกับโลกกำลังเตือนว่าความสมดุลใกล้ถึงคราวล่มสลาย เหยียนเฟิงยืนอยู่บนหน้าผาสูงเขามองผลึกธาตุที่ส่องแสงสลัวอยู่ในฝ่ามือแสงนั้นสั่นไหวเหมือนหัวใจของเขาเองความทรงจำจากอดีตชาติหวนคืนชัดเจนขึ้นทุกทีภาพของเขากับหลันอี้ที่เคยยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามกันในสงครามเมื่อพันปีก่อนแววตาที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังความเจ็บปวดและความรักที่ไม่อาจเอื้อมถึงเราจะเดินซ้ำรอยเดิมอีกครั้งหรือไม่เขาพึมพำกับตนเอง ด้านหลังหลันอี้ก้าวเข้ามาเสียงรองเท้ากระทบพื้นหินก้องกังวานไปทั่วบรรยากาศรอบตัวเขาเต็มไปด้วยแรงกดดันเย็นเยียบเหยียนเฟิง น้ำเสียงนั้นเรียบนิ่งแต่ในแววตากลับเต็มไปด้วยความกังวล ผลึกนั้นเริ่มไม่มั่นคงแล้วองค์กรเงาจะไม่หยุดเพียงแค่ตามล่าเราหากผลึกแตกโลกทั้งใบคงจบสิ้น เหยียนเฟิงหันกลับมามองริมฝีปากโค้งขึ้นเล็กน้อยแต่รอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความขมขื่น เจ้าก็รู้ดีว่าเราเคยเป็นศัตรูกันเราเคยทำลายกันจนแผ่นดินแตกสลายแล้วตอนนี้ เราจะปกป้องโลกเดียวกันได้จริงหรือ หลันอี้ก้าวเข้ามาใกล้อีกหนึ่งก้าวเส้นผมสีดำปลิวไปตามแรงลม เพราะเราเคยทำผิดพลาดในอดีตชาติครั้งนี้เราต้องไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นซ้ำอีกต่อให้เจ้าไม่ไว้ใจข้าแต่เจ้าก็รู้ดีว่าไม่มีใครนอกจากเราสองคนที่จะทำได้ เสียงสายฟ้าฟาดลงมากลางฟ้าทำให้พื้นดินสะเทือนแรงเหยียนเฟิงกำหมัดแน่นเขาหวนนึกถึงสายตาของหลันอี้เมื่อครั้งยืนบนสนามรบดวงตาที่เต็มไปด้วยไฟโกรธเกลียดแต่ตอนนี้ในแววตาเดียวกันกลับมีเพียงความมุ่งมั่นและสิ่งที่เขาไม่กล้ายอมรับความห่วงใย เจ้าจะไม่ทรยศข้าอีกใช่หรือไม่เหยียนเฟิงถามเสียงสั่นเครืออย่างที่เขาเองไม่เคยรู้ตัว หลันอี้ยกมือแตะบ่าของอีกฝ่ายตราบใดที่เจ้ามีชีวิตอยู่ข้าจะไม่มีวันหันหลังให้เจ้าอีก คำพูดนั้นทำให้หัวใจที่สั่นไหวของเหยียนเฟิงสงบลงเล็กน้อยเขาสบตากับหลันอี้เนิ่นนานก่อนจะพยักหน้าช้าๆได้เราจะเผชิญชะตานี้ด้วยกัน แต่ในวินาทีนั้นเองพลังธาตุมืดแผ่กระจายออกมาจากใต้ผืนดินรอยแยกดำมืดค่อยๆเปิดกว้างเสียงหัวเราะเย็นเยียบดังขึ้นจากความมืด ช่างน่าประทับใจจริงๆอดีตศัตรูที่หันมาจับมือกันแต่สุดท้าย เจ้าก็ไม่อาจหนีพ้นพันธนาการแห่งชะตาได้ จากรอยแยกนั้นเงาดำมือหมาพุ่งออกมารูปร่างคล้ายมนุษย์แต่เต็มไปด้วยพลังมืดที่บิดเบี้ยวเงานั้นคือหนึ่งในหัวหน้าระดับสูงขององค์กรเงามูเยี่ยนผู้ที่หมายจะช่วงชิงแก่นธาตุไปทำลายสมดุลโลก หลันอี้ชักดาบธาตุน้ำขึ้นทันทีใบมีดส่องประกายเย็นเยียบส่วนเหยียนเฟิงปลดปล่อยไฟธาตุแดงเพลิงออกจากร่างทั้งสองยืนเคียงข้างกันโดยไม่ต้องเอ่ยคำใดเหมือนหัวใจสื่อสารกันได้ในความเงียบงันก่อนที่เสียงระเบิดพลังครั้งใหญ่จะดังสถานไปทั่วหุบเขาสงครามครั้งใหม่ได้เปิดฉากขึ้นแล้ว จบตอนที่สามสิบเจ็ดตอนที่สามสิบแปดความลับที่ถูกเปิดเผย หลังจากศึกในโกดังสิ้นสุดลงความเงียบงันก็เข้ามาแทนที่ซากศพซอมบี้และศัตรูล้มเกลื่อนพื้นดินเปรอะเปื้อนด้วยเลือดสีดำและแดงผสมปนเปกันไปทั่วกลิ่นเหม็นคาวฉุนทำให้บรรยากาศอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก นายเอกทรุดนั่งลงหอบหายใจหนักราวกับปอดจะระเบิดเสียงระบบยังคงดังในหัวแต้มสะสม แปดหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ตัวเลขทำให้เขารู้ว่าพวกเขาผ่านขุมนรกมาได้จริงๆพระเอกเดินเข้ามามือที่เต็มไปด้วยบาดแผลคว้ามือเขาไว้แน่นนายโอเคไหม เสียงนั้นแม้แผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความห่วงใย โอเคแค่เหนื่อยมากนายเอกตอบเบาๆก่อนที่สายตาจะสะดุดกับบางสิ่งตรงกลางโกดัง เศษผลึกสีน้ำเงินที่ส่องประกายท่ามกลางกองซากราชินีซอมบี้ พระเอกเห็นเช่นเดียวกันเขาก้าวเข้าไปเก็บมันขึ้นมาในมือแสงจากผลึกนั้นส่องออกมาราวกับมีชีวิตเต้นเป็นจังหวะเหมือนหัวใจเต้น ทันใดนั้นเสียงระบบของนายเอกก็ดังขึ้นอีกครั้งตรวจพบผลึกพลังต้นกำเนิด หัวใจนายเอกสั่นสะท้านผลึกต้นกำเนิด พระเอกขมวดคิ้วหมายความว่าไง ก่อนที่นายเอกจะเอ่ยตอบเสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากทางเข้าประตูโกดังร่างสูงใหญ่ ในชุดคลุมดำก้าวเข้ามาพร้อมหน้ากากปิดบังใบหน้าเสียงทุ้มต่ำดังก้องไปทั่วในที่สุด ของสำคัญก็ปรากฏขึ้นจนได้ ทั้งคู่หันไปทันทีสัญชาตญาณบอกได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ศัตรูธรรมดาคนตรงหน้ามีพลังมหาศาลจนน่ากลัว แกเป็นใครพระเอกถามเสียงแข็งกร้าว ชายปริศนาหัวเราะเบาๆเราคือหนึ่งในผู้นำขององค์กรที่คอยควบคุมซอมบี้ในเงามืดและผลึกในมือแกนั่นแหละคือกุญแจที่จะเปิดเส้นทางใหม่ของโลกนี้ นายเอกเบิกตากว้างองค์กรนี่พวกแกอยู่เบื้องหลังทุกอย่าง ถูกต้องชายในหน้ากากตอบอย่างไม่รีรอซอมบี้ไม่ใช่เพียงสิ่งมีชีวิตไร้สติ หากแต่เป็นเครื่องมือสำหรับทดลองการวิวัฒนาการของมนุษย์และผลึกต้นกำเนิดคือหัวใจของการเปลี่ยนแปลงนั้น พระเอกกำมีดแน่นดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธแล้วพวกแกเอาชีวิตผู้คนนับล้านมาเป็นเครื่องสังเวยงั้นหรือ เสียงหัวเราะเย็นเยือกดังขึ้นอีกครั้งมนุษย์ก็เป็นแค่เศษดินฝูงมดที่ไร้ค่ามีเพียงผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นถึงจะอยู่รอด นายเอกกัดฟันแน่นความโกรธพุ่งพล่านในอกเขารู้ว่าพวกนี้คือสาเหตุของหายนะทั้งหมดเสียงระบบดังขึ้นอีกครั้งภารกิจใหม่ปราบผู้นำองค์กรลับ ทันใดนั้นชายในหน้ากากยกมือขึ้นผลึกพลังสีแดงเข้มก่อตัวขึ้นกลางฝ่ามือรังสีไร้กาศแผ่กระจายจนพื้นสั่นสะเทือน พระเอกรีบดันนายเอกไปด้านหลังถอยไปนายเอก แสงสีแดงพุ่งออกมาเป็นลำเหมือนหอกพลังพุ่งทลายกำแพงโกดังจนถล่มลงมาฝุ่นและเศษซากปลิวว่อน นายเอกแทบล้มทั้งยืนแต่ในใจกลับมีเพียงความคิดเดียวเขาต้องอยู่เคียงข้างพระเอก เสียงระบบดังขึ้นราวกับย้ำเตือนเวลาเหลือ สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนเริ่มการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หัวใจนายเอกเต้นแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเขารู้แล้วว่าศึกครั้งนี้ไม่ใช่แค่เพื่อเอาชีวิตรอดอีกต่อไปแต่มันคือการต่อสู้เพื่อปกป้องอนาคตของมนุษยชาติ พระเอกยกมีดขึ้นดวงตาลุกวาวด้วยความมุ่งมั่นงั้นเราจะมาสู้กันตรงนี้แหละเพื่อปิดฉากความบ้าคลั่งทั้งหมด จบตอนที่ สามสิบแปด